ครั้งหนึ่งสมาชิกวง BTS ถูกขอให้อธิบายสไตล์ในอุดมคติของพวกเขา มาฟังกันค่ะ พวกเขาจะมีอุดมคติชอบแบบไหนกันบ้าง สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style News ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ โดยปัจจุบันนี้นะคะต้องยกให้วง BTS หรือบังทันโซยอนดันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร หรือมีผลงานไหนออกมานะคะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง คลิปนี้ค่ะแอดนำสเปคผู้หญิงในอุดมคติของบังทันโซยอนดันมาฝากทุกคนกัน เรื่องสเปคนะคะในเรื่องผู้หญิงและผู้ชายนั้นต่างก็มีสเปคที่แตกต่างกัน อุดมคตินะคะที่แตกต่างกัน อย่างผู้หญิงบางคนนะคะก็ชอบผู้ชายที่สูง ขาวตี๋ บางคนก็อาจจะชอบผู้ชายที่สูงนะคะผิวเข้ม หน้าคมหน้าหล่อในส่วนของผู้ชายบางคนเนี่ยค่ะก็อาจจะชอบผู้หญิงที่ดูหมวยน่ารักตัวเล็ก บางคนก็อาจจะชอบผู้หญิงที่สวยสูงยาวเขาดี อารมณ์เหมือนกับนางแบบ บางหนุ่มนะคะก็อาจจะชอบสาวที่ดูอบอิ่มดูจำม่ำน่ารักน่ารัก ซึ่งก็แล้วแต่อุดมคติของแต่ละคนหนุ่มๆบังทันโซยอนดันก็เช่นเดียวกันค่ะ พวกเขาก็มีอุดมคติที่แตกต่างกันเป็นของตนเอง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอุดมคติหรือสเปคที่ชื่นชอบนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ ที่ผ่านมาค่ะ BTS ได้ปรากฏตัวใน C Radio Idol Two Color ของ เอ็ม บี ซี พวกเขาได้พูดคุยกันสักเล็กน้อยค่ะสำหรับสไตล์ในอุดมคติของพวกเขาที่ตนเองนั้นนะคะชื่นชอบ นี่คือสิ่งที่เหล่าสมาชิกแต่ละคนค่ะต้องพูดอธิบายในประเภทของอุดมคติของพวกเขาแต่ละคนมาฟังกันค่ะว่าจะมีในลักษณะแบบไหนกันบ้าง หนึ่ง อาร์ เอ็ม Leader ด้วยลุคที่เรามอง อาร์ เอ็ม Leader ภายนอกแล้วนะคะ อาร์ เอ็ม เป็นหนุ่มที่เก่ง มีความสามารถ smart หุ่นดี มีความเป็นผู้นำค่ะ เป็นหนุ่มที่ดูใจเย็นใจดี สไตล์เป็นหนุ่มชอบปั่นจักรยาน รักธรรมชาติ ชอบไปเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ ตามที่หนุ่ม อาร์ เอ็ม ค่ะ ขยันมาอัพรูปภาพผ่านทวิตเตอร์บ่อยๆ ณ ตอนนั้นนะคะ อาร์ เอ็ม ไม่ได้เจาะลึกถึงสาวในอุดมคติของเขามากนัก แต่เขานะคะยอมรับว่าชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่สวมรองเท้าส้นสูงนั่นเองค่ะ สอง จินพี่ใหญ่ หนุ่มจินนะคะ มีอายุมากที่สุดในวงโดยเกิดคศหนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วยลุคที่เรามองจินภายนอกแล้วนะคะ เป็นหนุ่มที่ดูตลกอารมณ์ดี มีความเป็นผู้นำนะคะ เก่งฉลาดรอบด้าน กินก็เก่ง entertain ก็เก่งค่ะ เรียกเสียงฮือฮาจากผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี จินนะคะ ชอบผู้หญิงที่มีการทำงานบ้าน และทำอาหารได้ สาม มินยุนกี หรืออีกหนึ่งฉายาของเขานะคะ ก็คือชูก้าคนจริง แรปเปอร์หน้าหวานนะคะ มีความสามารถรอบด้าน การเต้น การแรป การแต่งเพลง ดูออกเป็นหนุ่มที่ดูเอาจริงเอาจังนะคะ เป็นหนุ่มใสนิ่งๆ ดูเย็นชาหน่อยๆ หนุ่มชูก้าไม่มีคนในอุดมคติจริงๆ แต่มีความประทับใจแรกพบนั้นสำคัญมากสำหรับเขา เพราะเขานั้นต้องการผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในตัวเขาเอง สี่ หนุ่มเจโฮป หนุ่มเจโฮปนะคะเป็นทั้งความหวังของบังทันและอาร์มี่ชอบส่งพลังบวกให้กับแฟนๆและคนรอบข้างอยู่เสมอเป็นหนุ่มอารมณ์ดีขยันทำงานมีความสามารถทั้งการร้องการแรปการเต้นที่ครบองค์ประกอบใครกันค่ะที่จะไม่ตกหลุมรักเขาสำหรับเจโฮปนะคะบุคลิกภาพมีความสำคัญมากเมื่อพูดถึงในอุดมคติของเขานั่นเอง ห้า ปาร์คจิมินหนุ่มจิมินนะคะเป็นหนุ่มที่ดูน่ารักใจเย็นใจดีดูนุ่มนวลนะคะอ่อนหวานอยู่เสมอสำหรับหนุ่มจิมินแล้วนะคะเขาชอบผู้หญิงที่ดูน่ารักไม่เพียงแค่นั้นค่ะเขายังชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยนะ หก แทยองสี่มิติหนุ่มแทยองนะคะเป็นหนุ่มที่ดูรักเด็กอ่อนหวานนุ่มนวลเจ้าเสน่ห์มีความสามารถรอบด้านและเขาก็มีความสามารถในด้านการแสดงเช่นเดียวกันหนุ่มวีชอบผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังคงต้องการคนที่จะอยู่กับเขาและดูแลเขา และเจ็ดจองกุ๊กบักในทองคำคนนี้นะคะมีความสามารถรอบด้านชอบการแข่งขันอยู่เสมอมีความพยายามทำในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัดดูได้จากในรายการรัน BTS นะคะหนุ่มจองกุ๊กพยายามฝึกซ้อมกีฬาประเภทที่ตนเองนั้นไม่ถนัดและเขาก็สามารถทำมันได้ดีเป็นอย่างมากเป็นหนุ่มที่ชอบออกกำลังกายค่ะเป็นหนุ่มหน้าหวานจอมพลังผู้หญิงในอุดมคติของจองกุ๊กต้องเป็นผู้หญิงที่สูงมีผิวที่ขาวซีดนั่นเองค่ะ ว่าด้วยในเรื่องอุดมคติหรือสเปคของคนเรานะคะก็มีแตกต่างกันออกไปและในเรื่องอุดมคตินั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลาที่หนุ่มบังทันโซยอนดันนะคะให้การสัมภาษณ์กับซีรีส์ Idol True Colors ของ เอ็ม บี ซี ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะสำหรับใครๆที่ฟังกันแล้วนะคะก็ถือว่าฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งถ้าใครยังไม่เคยฟังนะคะก็ถือว่าแอดนำมาฝากกันในคลิปนี้ค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ